สวัสดีครับจากกรุงเทพมหานคร ยินดีต้อนรับสู่ช่องออนไลน์ โหราศาสตร์เวท AstroSam กับอาจารย์แซม แต่ก่อนจะเริ่มวิดีโอนี้ ขอให้คุณกรุณากดติดตาม กดไลค์ และแชร์วิดีโอนี้ คุณสามารถติดตามเราบน Facebook ได้ที่ AstroSAM Online Prediction การกดถูกใจและแสดงความคิดเห็นของคุณ เป็นแรงบันดาลใจในการสร้างวิดีโอที่น่าสนใจยิ่งขึ้นในอนาคต หากคุณต้องการวิดีโอหรือข้อมูลประเภทใดโดยเฉพาะ โปรดติดต่อเรา คลิกลิงก์ในคำอธิบายด้านล่างนี้ ก่อนอื่นขอแจ้งให้ทราบว่า โหราศาสตร์เป็นการศึกษาทางวิทยาศาสตร์ และไม่เกี่ยวข้องกับศาสนาใดๆ แม้ว่าหลายศาสนาจะรวมโหราศาสตร์เข้าไว้ เป็นส่วนหนึ่งของพลังศักดิ์สิทธิ์ก็ตาม คำทำนายนี้ใช้หลักโหราศาสตร์เวทตะวันออก โดยอาศัยดวงจันทร์ปรากฏในช่วงเวลาที่คุณเกิด เหล่านี้เป็นการอ่านค่าทั่วไป ซึ่งอาจจะตรงใจทุกคนหรือไม่ก็ได้ หากต้องการทำนายดวงชะตาส่วนตัวฟรี ฟรีทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษ คุณสามารถส่งวันเกิด เวลาเกิด และสถานที่เกิดของคุณ มาทางเพจ Facebook ของเราที่ AstroSAM Online Prediction ราศีพฤษภ ราศีธาตุดิน ประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะให้ผลลัพธ์ที่ดีกว่าค่าเฉลี่ยโดยรวม ในเดือนนี้ ดวงอาทิตย์จะโคจรเข้าสู่เรือนที่ สาม ของคุณ ซึ่งหมายถึงเรือนแห่งการสื่อสารและชุมชน ในช่วงครึ่งแรกของเดือนสิงหาคม จะให้ผลลัพธ์ที่ดี หลังจากวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดวงอาทิตย์จะโคจรเข้าสู่เรือนที่สี่ เรือนบ้านและครอบครัว ความสัมพันธ์ในครอบครัว และความมั่นคงทางอารมณ์ ผลลัพธ์อาจยังคงอ่อนแอในช่วงเวลานี้ ดาวอังคารจะโคจรเข้าสู่เรือนที่ห้า เรือนแห่งความสุข ตลอดทั้งเดือน ซึ่งควบคุมความคิดสร้างสรรค์ การแสดงออก ความโรแมนติก และความสุข จะไม่ถือว่าเป็นการโคจรที่เป็นมงคล ดาวพุธจะโคจรเข้าสู่เรือนที่ สาม จนถึงวันที่ สามสิบ สิงหาคม ส สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยทั่วไปจะไม่ถือว่าเป็นการโคจรที่เป็นมงคล หลังจากวันที่ สามสิบ สิงหาคม ประมาณหนึ่งวัน ดาวพุธจะถือว่าเป็นการโคจรที่เป็นมงคล ส่วนใหญ่แล้วดาวพุธจะไม่สามารถให้ผลลัพธ์ที่ดีแก่คุณได้ ดาวพฤหัสบดีจะโคจรเข้าสู่เรือนที่สอง จะถือว่าเป็นการโคจรที่ดี แต่เนื่องจากอิทธิพลของพระราหูจนถึงวันที่ สิบสาม สิงหาคม โอกาสที่ดาวพุธจะโคจรมาอาจลดลงเล็กน้อย แต่หลังจากวันที่ สิบสาม สิงหาคม ผลลัพธ์อาจดีมาก ดาวศุกร์จะโคจรเข้าสู่เรือนที่สอง ของคุณจนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม จากนั้นจะโคจรเข้าสู่เรือนที่สาม ดาวศุกร์จึงให้ผลดีโดยทั่วไปแก่คุณ ดาวเสาร์โคจรเข้าสู่เรือนแห่งโชคลาภ อยู่ในตำแหน่งที่ดี แต่เนื่องจากดาวเสาร์โคจรถอยหลัง จึงอาจเห็นโชคลาภลดลงเล็กน้อย แม้ว่าการโคจรของราหูในเรือนที่สิบ จะถือว่าไม่ดีนัก สำหรับรายละเอียดเพิ่มเติม โปรดดูวิดีโอชุดราหูของเรา และคลิกที่ลิงก์ในคำอธิบายด้านล่าง มาพูดถึงลัคนาราศีพฤษภด้านอาชีพ เจ้าของเรือนแห่งอาชีพของคุณจะอยู่ในเรือนแห่งโชคลาภในเดือนนี้ โดยทั่วไป ถือว่าเป็นสถานการณ์ที่ดี หมายความว่าคุณควรได้รับผลดีจากการทำงานหนัก เดือนนี้ ดาวเสาร์ เจ้าเรือนแห่งกรรมของคุณจะโคจรถอยหลังเข้าสู่เรือนแห่งโชคลาภ ผลลัพธ์อาจน้อยกว่าความพยายามของคุณเล็กน้อย ผลลัพธ์จะไม่เลวร้ายมากนัก เพียงแต่อาจมีความแตกต่างเล็กน้อยในความจริงที่ว่า ผลลัพธ์ที่คุณได้รับอาจอ่อนแอกว่าระดับความพยายามที่คุณทุ่มเทเล็กน้อย ตำแหน่งเจ้าเรือนที่หก มักจะส่งผลดี เรือนที่หก หมายถึงสุขภาพ การงาน ความเป็นอยู่ที่ดี ความเจ็บป่วย และศัตรู สถานการณ์เช่นนี้ คนทำงานจะประสบความสำเร็จในเดือนนี้ โอกาสที่บริษัทจะปรับเงินเดือนขึ้นจะสูง หรืองานที่ทำในช่วงเวลานี้ จะส่งผลกระทบระยะยาว จะช่วยให้เงินเดือนของคุณเพิ่มขึ้น แต่เดือนนี้อาจค่อนข้างอ่อนในเรื่องธุรกิจ ในทางกลับกัน ดาวพุธซึ่งเป็นดาวแห่งธุรกิจ จะอยู่ในเรือนที่สามเกือบตลอดเดือน สถานการณ์เช่นนี้ ดาวพุธก็จะไม่ส่งผลดี ดังนั้น เดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จึงค่อนข้างดีในเรื่องงาน คนทำงานจะสามารถทำผลงานได้ดีในเดือนนี้ ขณะที่ธุรกิจอาจจะอ่อนไปบ้าง แต่หากยังรักษามาตรฐานเดิมไว้ได้ ผู้ที่ทำธุรกิจก็จะได้รับผลลัพธ์ที่น่าพอใจเช่นกัน มาพูดถึงเรื่องการเงินของชาวราศีพฤษภ เดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดาวพฤหัสซึ่งเป็นเจ้าเรือนแห่งโชคลาภของคุณ จะส่งผลดี หลังจากวันที่ สิบสาม สิงหาคม ดาวพฤหัสจะส่งผลดีมาก กล่าวคือ ดาวพฤหัสจะช่วยเหลือคุณก่อนวันที่ สิบสาม สิงหาคม แต่หลังจากวันที่ สิบสาม สิงหาคม ดาวพฤหัสจะช่วยเหลือคุณในทางที่ดีขึ้น ในขณะเดียวกัน ตำแหน่งของดาวเสาร์ที่อยู่ในเรือนแห่งโชคลาภก็บ่งชี้ว่า คุณจะได้รับผลกำไรเช่นกัน ผลกำไรอาจชะลอตัวลง เนื่องจากในเดือนนี้ ดาวเสาร์จะถอยหลัง การถอยหลังของเจ้าของเรือนที่สิบ อาจทำให้ผลกำไรลดลงเนื่องจากการทำงานที่ชะลอตัว เรือนที่สิบ เป็นเรือนแห่งการงาน แม้ว่าความเร็วในการทำกำไรจะช้า แต่คุณจะยังคงได้รับผลกำไรต่อไป หากเราพิจารณาตำแหน่งของเรือนเงิน ในเดือนนี้ตำแหน่งของดาวพุธ เจ้าเรือนเงิน จะไม่เป็นผลดี แต่ดาวพฤหัสสถิตอยู่ในเรือนเงิน และดาวศุกร์โคจรมาจนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะช่วยคุณในการออมเงินในทางใดทางหนึ่ง ดาวพฤหัสและดาวศุกร์จะช่วยคุณประหยัดเงินที่คุณเก็บออมไว้ได้ เมื่อพิจารณาถึงตำแหน่งของดาวพุธ คุณจะต้องพยายามเพิ่มความมั่งคั่ง หลีกเลี่ยงการใช้จ่ายที่ไม่จำเป็น จะช่วยให้คุณรักษาฐานะทางการเงินให้มั่นคง และได้รับผลลัพธ์ที่ดีกว่าค่าเฉลี่ย มาพูดถึงเรื่องความรักและความสัมพันธ์ของราศีพฤษภ หากพูดถึงความสัมพันธ์ ความรักในเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตำแหน่งของดาวพุธ เจ้าเรือนที่ห้า ซึ่งคือเรือนแห่งความสุข มีอิทธิพลต่อความคิดสร้างสรรค์ การแสดงออก ความโรแมนติกและความสุข ในเดือนนี้จะไม่สู้ดีนัก ในเดือนสิงหาคม คุณจะต้องระมัดระวังเรื่องความสัมพันธ์ความรัก โดยเฉพาะต้องรักษามารยาทในการสนทนาให้สุภาพ การที่ดาวอังคารโคจรเข้าสู่เรือนที่ห้า อาจทำให้เกิดการทะเลาะวิวาท ไม่ควรนำความโกรธมาพูดคุย กรณีนี้ การมีดาวเสาร์เป็นดาวประจำเรือนที่ห้า ก็สามารถเติมเชื้อไฟให้ร้อนแรงได้เช่นกัน สถานการณ์ทั้งหมดนี้ การตระหนักรู้เกี่ยวกับความสัมพันธ์รัก จึงเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่ง ในเดือนนี้ ควรพบปะกันให้น้อยลงหรือไม่พบปะเลยจะดีกว่า ควรพูดคุยกันให้น้อยลง หากคุณพูดคุยกัน จงพูดด้วยความรัก มิฉะนั้นจะเกิดความกลัวว่าความสัมพันธ์จะแตกร้าวจากการใช้คำพูดที่โกรธเคือง หรือหยาบคาย ควรพูดคุยให้น้อยลงและช่วยรักษาความสัมพันธ์ให้ปลอดภัย แม้ว่าดาวศุกร์ ดาวแห่งความรัก จะอยู่ในตำแหน่งที่ดีในเดือนนี้ แต่ตำแหน่งของเรือนที่ห้ากลับอ่อนแอ ด้วยเหตุนี้ ความสัมพันธ์จะยังคงมั่นคงเนื่องจากการโคจรของดาวศุกร์ แต่จำเป็นต้องใช้ความระมัดระวัง เดือนนี้ไม่ค่อยเอื้ออำนวยต่อการจัดการเรื่องการแต่งงาน หากพูดถึงเรื่องชีวิตสมรสหรือความสุขในชีวิตสมรส ในเดือนนี้ อาจมีปัญหาบางอย่างเกิดขึ้น แม้ว่าจะไม่มีปัญหาใหญ่ๆ เกิดขึ้นในชีวิตสมรสก็ตาม ด้วยตำแหน่งของดาวอังคารที่ไม่เอื้อ อาจพบความขัดแย้งเล็กน้อย ซึ่งคุณสามารถจัดการได้ด้วยสติปัญญา มาพูดถึงสุขภาพของชาวราศีพฤษภ เดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะเป็นเดือนที่มีสัญญาณสุขภาพที่ดี โดยทั่วไปแล้ว ชาวราศีพฤษภจะมีสุขภาพดี เนื่องจากดาวเคราะห์อยู่ในตำแหน่งที่ดี แม้จะมีแนวโน้มที่ดี แต่สิ่งสำคัญคือต้องหลีกเลี่ยงการทำงานหนัก หรือหักโหมทางร่างกายมากเกินไป อิทธิพลของดาวเคราะห์อาจส่งเสริมให้ร่างกายแข็งแรง และมีวิถีชีวิตที่มีสุขภาพดี นี่เป็นช่วงเวลาที่ดีในการให้ความสำคัญกับสุขภาพกาย อาจมีปัญหาเกี่ยวกับระบบย่อยอาหาร โดยเฉพาะช่วงต้นเดือนกันยายน การเพิ่มใยอาหารในอาหารอาจช่วยบรรเทาความกังวลนี้ได้ ชาวราศีพฤษภ โดยทั่วไปควรมีสุขภาพที่ดีตลอดทั้งเดือนด้วยความระมัดระวัง และการเลือกอย่างมีสติ เหล่านี้เป็นการอ่านค่าทั่วไป ซึ่งอาจจะตรงใจทุกคนหรือไม่ก็ได้ หากต้องการทำนายดวงชะตาส่วนตัวฟรี ฟรีทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษ คุณสามารถส่งวันเกิด เวลาเกิด และสถานที่เกิดของคุณ มาทางเพจ Facebook ของเราที่ AstroSAM Online Prediction หากคุณมีคำถามใด ๆ แสดงความคิดเห็นได้เลย โปรดกดไลค์ กดติดตาม และแชร์วิดีโอนี้ การกดถูกใจและแสดงความคิดเห็นของคุณ เป็นแรงบันดาลใจในการสร้างวิดีโอที่น่าสนใจยิ่งขึ้นในอนาคต หากคุณต้องการวิดีโอหรือข้อมูลประเภทใดโดยเฉพาะ โปรดติดต่อเรา จนกว่าเราจะพบกันใหม่ ดูแลตัวเอง ขอบคุณ สวัสดีครับ